Are you ready?
If you happy and you know, please clap your hand. If you happy and you know, please clap your hand. If you happy and you know and you really want to show. If you happy and you know, please clap your hand.
ตอนนี้นะคะ ครูก็คิดว่านักเรียนก็คงจะพร้อมแล้วแหละเนาะ ถ้าพร้อมแล้ว let's study!
ครูคะ วันที่ภาษาอังกฤษเขียนยังไงคะ วันเดือนปี เดือนปีวัน หรือว่าปีเดือนวัน ครูบอกหนูหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ถ้านักเรียนจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนจะต้องเขียนวันที่เต็มๆในภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องแน่นอน ไปดูกันค่ะ การเขียนวันที่ในภาษาอังกฤษมีอยู่ด้วยกันสองแบบค่ะ ก็คือแบบอังกฤษและแบบอเมริกัน สองแบบนี้นะคะจะต่างกันอยู่แค่การเรียงลำดับคำเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นแบบอังกฤษจะเรียงด้วยวันที่ค่ะ มาเดือนแล้วก็มาปี แต่ถ้าเป็นแบบอเมริกันเราจะเริ่มต้นที่เดือน ไปวันที่แล้วก็จบด้วยปีค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่การเขียนวันที่แบบ British English นะคะ ก็คือการเขียนวันที่แบบอังกฤษนั่นเองนะคะ อย่างที่ครูบอกไปแล้วนะคะว่าการเขียนวันที่แบบอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียงตั้งแต่วันที่ เดือน ปีนะคะ วันที่เดือนปีค่ะนักเรียน ซึ่งยกตัวอย่างนะคะ เช่น the first of January twenty twenty นะคะ ก็คือวันที่หนึ่งเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ the first ก็คือวันที่หนึ่งนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ ระหว่างวันที่กับเดือนเนี่ย ก็จะต้องมี of มาคั่นนะคะ of January January มกราคม และตามด้วยปีก็คือ twenty twenty ปี สองพันยี่สิบ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการเขียนวันที่แบบ American English นะคะ หรือว่าวันที่แบบอเมริกันนั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นตอนนู้นนะคะ บอกว่าการเขียนวันที่แบบอเมริกันเนี่ย เราจะเรียงเดือนขึ้นก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยมาวันที่ แล้วก็ตบท้ายด้วยปี ถูกต้องค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ January the first twenty twenty มกราคม วันที่หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ นักเรียนเห็นข้อแตกต่างไหมคะ เมื่อเอา January ขึ้นนะคะ เราจะไม่มี of เห็นไหมคะ January the first ใช้ the first เลยนะคะ ไม่ January of the first อันนี้ add ผิดนะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วย twenty twenty หรือว่า two thousand twenty ก็ได้นะคะ สองแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะทดสอบอีกรอบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกนะคะ เขียนไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันสิบเก้า นะคะ เราจะเขียนวันที่เป็นภาษาอังกฤษได้ สอง แบบนะคะ ก็คืออังกฤษและอเมริกันนะ ได้ว่ายังไงคะ อ่ะ ถ้าเป็นแบบอังกฤษนะคะ ก็จะเริ่มต้นจากวันที่เดือนแล้วก็ปีก็จะได้ว่า the thirty-first of March แล้วอะไรต่อคะ twenty nineteen หรือว่าจะเป็นจะอ่านว่า two thousand nineteen ก็ได้นะคะ ต่อไปแบบอเมริกันค่ะ เอาอะไรขึ้นก่อน เดือนจะเป็น March แล้วอะไร the thirty-first แล้วก็จบด้วยปีคือ two thousand nineteen เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อนี้นะคะ ครูจะกำหนดโจทย์แล้วให้นักเรียนลองพูดดูทั้งสองแบบ แล้วเดี๋ยวครูจะให้เวลาสักประมาณ สิบ วินะคะ แล้วให้นักเรียนคิดก่อน แล้วก็ค่อยมาฟังเฉลยจากครู โอเคนะคะ โจทย์ก็คือวันที่ สาม เดือน สิบ ก็คือเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ ปี สองพันแปด ค่ะ one two three four five six seven eight nine ten หมดเวลาค่ะ ถ้าเป็นแบบอเมริกันนะคะ จะได้ว่าอย่างนี้ และถ้าเป็นแบบอังกฤษจะได้เป็นอย่างนี้ มีใครถูกไหมคะ <laughs> ถ้ายังไม่ถูกนะคะ นักเรียนลองกลับไปฟังที่ครูสอนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ลองด้วยตัวเองดูใหม่นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ บทเรียนวันนี้ยากไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนฟังรอบแรกแล้วนักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนฟังอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยนะคะจะค่อยๆเรียนรู้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูเนี่ยจะแนบไฟล์นะคะ หรือว่าแบบฝึกหัดไว้ให้นักเรียนในกลุ่มนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยลองทำแล้วก็ส่งครูมาทางแชทเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแชทกลุ่มหรือแชทส่วนตัวได้หมดเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้าสำหรับวันนี้ บาย